ต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน เพื่อนบ้านต่อเติมด้วย เราต่อเติมด้วย น้ำเนี่ยมันหล่นระหว่างบ้านของเรากับเพื่อนบ้านซ้ายขวาเนี่ยส่วนมากจะแก้ปัญหาโดยการใช้ flashing เนี่ยครอบหลังคา ครอบฝั่งนี้ด้วย ครอบฝั่งนี้ด้วย แต่ทีนี้เนี่ยในการครอบเนี่ยใครต้องออกค่าใช้จ่าย ใครต้องเสียเงิน ใครต้องเป็นคนทำผมให้ไอเดียแบบนี้นะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับจะเป็นการตกลงกันระหว่างเพื่อนบ้าน สมมุติว่าถ้าเพื่อนบ้านทำหลังคาก่อน เราออกตัวเลยว่าพี่ครับเดี๋ยวผมทำการครอบหลังคาให้ แต่ตรงนี้ผมขอให้พี่ช่วยออกค่าใช้จ่ายหน่อยได้ไหม ถ้าเขาตกลงในการช่วยเราออกก็โอเค happy ไป แต่ถ้าดูแล้วเขาไม่ตกลงและเราเนี่ยอยากจะครอบ เราก็ขออนุญาตว่าพี่ครับผมขอครอบนะครับ เมื่อเขาอนุญาตแล้ว คุณต้องครอบให้ดีนะ ถ้าช่างทำไม่ดีหลังคาเขารั่ว คุณต้องรับผิดชอบเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้เขาอีก อีกนัยหนึ่งถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยยินดีครอบให้เรา ตอนที่ครอบเนี่ยเราจะต้องบอกเขาด้วยนะระวังนิดนึง ถ้าแผ่นหลังคาของเราเป็นแผ่นหลังคาแบบพิเศษ ไม่สามารถยิงได้ สามารถครอบสันเหล็กได้ไหมหรือครอบตรงไหนได้บ้างที่ไม่กระทบต่อวัสดุทำให้เกิดความเสียหาย แบบนี้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน